สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับการนำสาระสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องตาค่ะ ตาฝ้า ตาฟาง ตามัว ตามองไม่ชัดมลบอกเลยว่าค่ะ แค่ทำแบบนี้ หาวัตถุดิบดอกดาวเรืองค่ะ และดอกอัญชัน แล้วอย่าลืมฟังให้จบนะคะทำตามมลบอกเลยว่าทานประจำดีจริง ปัญหาตาฝ้าตาฟางตามัวต้อกระจกหายสนิท
วัตถุดิบพร้อมเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ใช้ดอกอัญชันปริมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอก ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลีบดอก แบบนี้เลยค่ะ จะใช้แบบสดหรือแบบแห้งก็ได้นะคะ และดอกดาวเรืองที่ใช้แนะนำใช้ดอกที่มีความสะอาดสดปลอดสารจริงๆค่ะ ถ้าซื้อมาแนะนำให้ล้างทำความสะอาดให้ดี ใช้เฉพาะส่วนกลีบดอกเช่นกัน ถ้าบ้านไหนมีแบบแห้งใช้แบบแห้งได้นะคะ ไม่ว่ากัน เมื่อเตรียมวัตถุดิบทั้งสองตัวเรียบร้อย ล้างทำความสะอาดให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นนำใส่หม้อต้ม และเติมน้ำปริมาณ หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรนะคะ และนำไปตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนๆ คนตลอดเวลาเคี่ยวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จนกว่านี่สีของสมุนไพรจะสุกและเปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ เมื่อเวลาเคี่ยวผ่านไป สิบถึงสิบห้า นาทีเรียบร้อยนำไปกรองแยกกาก เราก็จะได้น้ำสมุนไพร
และเมื่อน้ำดอกอัญชันดาวเรืองที่ต้มไว้เริ่มอุ่นแล้วค่ะ แนะนำให้ทานช่วงอุ่นนะคะ เทใส่แก้วปริมาณหนึ่งแก้วกาแฟทานก่อนอาหาร เช้าเย็น ห้าถึงสิบห้า นาที ทานเป็นประจำค่ะ สองสัปดาห์ ตาที่ฝ้ามัวมองไม่ชัด จะมองชัดเจนชัดแจ๋วขึ้น ใครที่มีปัญหาใช้มือถือใช้คอมเป็นประจำสามารถทำกินทำทานได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับการนำสาระสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องตาค่ะ ตาฝ้า ตาฟาง ตามัว ตามองไม่ชัดมลบอกเลยว่าค่ะ แค่ทำแบบนี้ หาวัตถุดิบดอกดาวเรืองค่ะ และดอกอัญชัน แล้วอย่าลืมฟังให้จบนะคะ ทำตามมลบอกเลยว่าทานประจำดีจริง ปัญหาตาฝ้าตาฟาง ตามัว ต้อกระจกหายสนิท
วัตถุดิบพร้อมเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ใช้ดอกอัญชันปริมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอก ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลีบดอก แบบนี้เลยค่ะ จะใช้แบบสดหรือแบบแห้งก็ได้นะคะ และดอกดาวเรืองที่ใช้แนะนำใช้ดอกที่มีความสะอาดสดปลอดสารจริงๆค่ะ ถ้าซื้อมาแนะนำให้ล้างทำความสะอาดให้ดี ใช้เฉพาะส่วนกลีบดอกเช่นกัน ถ้าบ้านไหนมีแบบแห้งใช้แบบแห้งได้นะคะ ไม่ว่ากัน เมื่อเตรียมวัตถุดิบทั้งสองตัวเรียบร้อย ล้างทำความสะอาดให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นนำใส่หม้อต้ม และเติมน้ำปริมาณ หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรนะคะ และนำไปตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนๆ คนตลอดเวลาเคี่ยวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จนกว่านี่สีของสมุนไพรจะสุกและเปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ เมื่อเวลาเคี่ยวผ่านไป สิบถึงสิบห้า นาทีเรียบร้อยนำไปกรองแยกกาก เราก็จะได้น้ำสมุนไพร
และเมื่อน้ำดอกอัญชันดาวเรืองที่ต้มไว้เริ่มอุ่นแล้วค่ะ แนะนำให้ทานช่วงอุ่นนะคะ เทใส่แก้วปริมาณหนึ่งแก้วกาแฟทานก่อนอาหาร เช้าเย็น ห้าถึงสิบห้า นาที ทานเป็นประจำค่ะ สองสัปดาห์ ตาที่ฝ้ามัวมองไม่ชัด จะมองชัดเจนชัดแจ๋วขึ้น ใครที่มีปัญหาใช้มือถือใช้คอมเป็นประจำสามารถทำกินทำทานได้เลยค่ะ